มาชมนะคะพรุ่งนี้จะมีกีฬาสีวัดท้ายโรงเรียนเทศบาลวัดท้ายตลาดที่ น้องนายเรียนอยู่นะคะ เด็กกำลังซ้อม ค่ะ ชมบรรยากาศนะคะ อันนี้เตรียมงานพรุ่งนี้มีกีฬาสีที่โรงเรียนเทศบาลวัดท้ายตลาดนะคะอุตรดิตถ์ ก็หลังโรงเรียนนะคะ ยามเย็นนะคะ 4 โมงเย็นนะคะ
รวบนี่เลยได้ไหม
4 โมงเย็นนะคะ บรรยากาศ หลังโรงเรียนเทศบาลวัดท้ายตลาดนะคะ อุตรดิตถ์ จะมีกีฬาสีพรุ่งนี้นะคะ วันนี้ก็เตรียมงานนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะถ่ายบรรยากาศไปให้ชมนะคะ เล่นกีฬาสี ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากพี่ๆน้องๆเพื่อนๆชมคลิปกดไลค์ ชมโฆษณาด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากค่ะ